อืมจำได้มันจะมีอยู่เคสหนึ่งตอนช่วงโควิด ก็เป็นแบบเจ้าของที่เขาก็มาให้ให้เราดูแลให้ถูกป่ะแล้วเราก็ไปนั่งคุยกับเขาอะไรเงี้ยแบบถึงเหตุผลการขายอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอว่าแบบโหเขากำลังมีความคิดที่จะแบบคิดสั้นเลยเว้ยเพราะอสังหาเขาติดมือแล้วไปไม่ได้เขาถืออสังหาอยู่สามยูนิตสามยูนิตเนี้ยติดแบงก์รวมกันอยู่ประมาณเกือบสิบสองล้าน ถ้าวันนี้เขาจะขายได้อะเขาจะขายได้ในราคาไม่ถึงเก้าล้านบาท แต่ว่าเขาไม่สามารถขายได้ด้วยซ้ำเขาติดธนาคารอยู่สูงมากๆและเขาก็ผ่อนอยู่อะต่อยูนิตเนี่ยสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าเงินติดลบต่อเดือนเนี่ยประมาณแบบหกเจ็ดหมื่นนะแต่ เขาได้ค่าเช่าอยู่อะห้องละหมื่นห้าถ้าเขาปล่อยเช่าได้ถ้าของเงินเขาติดลบไปเรื่อยๆทุกเดือนถูกปะซึ่งก็งงว่าแล้วเขาซื้อมาได้ยังไงคุยเลยคือเขานั่งร้องไห้อะพี่ คือเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่รู้การลงทุน แล้วเขาก็ไปเจอที่ปรึกษาการลงทุนที่บอกให้เขาซื้อสิ่งเนี้ยแนะนำสิ่งนี้มาให้แล้วก็ให้ซื้อแบบระเบิดพอร์ตแล้วก็ซื้อพร้อมกันสามตัว ซึ่ง ช็อกเลย เพราะอะไรหนึ่งเขาซื้อแพงกว่าตลาดสองเขาไม่เข้าใจการลงทุนอสังหาเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง แค่ถูก educate มาในแง่ที่ว่า อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวมีผู้เช่าชัวร์แล้วก็บอกเขาว่าซื้อมาสี่ล้าน อสังหาริมทรัพย์ยังไงราคาก็ขึ้น คิดว่าถือไปอีก ห้า ปีจะเป็นยังไงสี่ล้านห้าขายได้กำไรหมดทั้ง สาม ห้อง คนซื้อก็ว่าโอเค น่าซื้อซื้อถูกป่ะ ประเด็นคือสุดท้ายตลาดจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ยิ่งอสังหาเนี่ย product ที่ซื้อสำคัญมาก คอนโดที่จะมาทำประเภทนี้ส่วนใหญ่คือคอนโดที่ขายไม่หมด เราก็จำเป็นจะต้องมาทำโมเดลนี้ ซึ่งคำถามคือมือสองขายได้ไหมแน่นอนว่าไม่ได้ แล้วก็แข่งกับตลาดไม่ได้รู้อะไรของตลาดคู่แข่งสู้ไม่ได้ พอพอพี่ตั้งเจออย่างนี้พี่รู้สึกแบบโหเราเราคิดดูถ้าไม่เข้าไปช่วยหรือเข้าไปแนะนำอะไรสักอย่างนี่คือแบบจากคิดสั้นแล้วเขาแบบมืดแปดด้านอ่ะรู้สึกว่าโหการสังหาเราแบบว่า จะเป็นนายหน้าหรือจะเป็นคนขายอ่ะเออมันมันขึ้นอยู่กับชีวิตคนมากๆเลยอ่ะชีวิตเขาจะเป็นยังไงอ่ะชีวิตเขาจะขึ้นจะลงขึ้นอยู่กับเขาเขาเข้าไปซื้ออะไรเข้ามาเขาไปแบกหนี้อะไรเข้ามา ยิ่งมันสามารถกู้ได้ด้วยยิ่งเป็นหนี้ได้ด้วยมันยิ่งน่ากลัวเนี่ยก็เลยเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันมันต้องมีการให้ความรู้ที่สำคัญคือคนที่จะขายอสังหา มันยิ่งจำเป็นจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ว่าเราต้องรับผิดชอบจุดเนี้ยจุดที่ถึงแบบชีวิตคนเลยเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาซื้อไป ไม่ใช่แค่ว่าวันนี้เราขายแล้วเราได้เงินเท่าไหร่